เริ่ม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณเหม
ครับมาพบกับร้านเติมออโต้คาร์อีกแล้วครับผม
เติมมอเตอร์คาร์นะ
มาพบกันก็ต้องมี
เฮ้ย วันนี้รถอะไรเนี่ยคุณเหมมันแปลกๆกันมันเล็กๆไงเนี่ย
ซูซูกิแครี่ครับ
ฮะ
ซูซูกิแครี่
อ๋อสี่ล้อเหมือนกันนะเนี่ยรุ่นเนี้ยแครี่
ใช่ครับผม
ซูซูกิแครี่เดี๋ยวผมดูโลโก้หน่อยได้ไม่ค่อยได้ซื้อรุ่นเนี้ย อ๋อเนี่ยนะอ๋อ
มาครับสีขาวนวลผุดผ่อง
อ่ะทางนี้ทางนี้ทางนี้
สีขาวสวยๆปี
สีขาวปีอะไรคุณเหมคันเนี้ย
2013 ครับ
อ๋อปี56เลยนะ
ใช่ครับ 2013
นี่ไปครับพี่
ไม่แก๊สครับน้ำมันล้วนๆ
อ๋อนี่กระบะยาวเท่าไหร่เนี่ยคุณหมีรู้ไหมเนี่ย
2 เมตรครับ
กว้างเท่าไหร่
กว้าง1.50 เมตรครับ
เมตร50เมตร60ใช่ไหมเมตร 50 เมตร60
ใช่ครับประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับผม
อ๋อ อ่ะ ซูซูกิแครี่นะครับพี่ๆเครื่อง 1,500 1,500เบนซิน
1,500 ครับ
คันนี้ไม่เคยติดแก๊สหรอคุณหมี
ไม่เคยครับผม
อ๋อ
แห้งๆเลยสดๆจากโรงงาน
มีคัสซีไหมวะเนี่ย
นี่แหละครับนี่ครับ
นี่ครับ นี่มีคัสซีนะ
นี่
โอ้นี่พี่ๆนะผมเห็นอย่างหนึ่งเลยเนี่ยแคทเนี่ยน่าจะหลายตังค์นะครับเนี่ยสองลูกด้วย <laughs>
<laughs>
ครับ
ยางสวยยางสวยครับ
โอ้ยางเปลี่ยนใหม่เลยมั้งเนี่ยโอ้
ก็ได้อยู่ครับผมยางสลับยาง
นะครับ ซูซูกิแครี่นะครับพี่ๆนี่นะครับรอบคันสวยนะครับสภาพ
รอบคัน
ป้ายแดงมือเดียวไหมเนี่ยคุณหมีคันเนี้ย
ป้ายแดงมือเดียวครับ
อ๋อป้ายแดงมือเดียวโอ้โหยางดีจังเลย นี่ครับยางลงยางอะไหล่ใหม่เลยไม่เคยติดแก๊สเหรอคุณหมีคันเนี้ย
ไม่เคยครับไม่เคยติดแก๊สเลยออกโรงงาน
อ๋อมีหลังคาด้วยนะเนี่ย
เปิดข้างได้ด้วยนะครับหลังคานะฮะ
อ๋อไม่ธรรมดาเลย
เปิดข้างเปิดหลังได้
นี่นะครับ นี่สวยนะครับเนี่ยเติมเบนซินใช่ไหมคุณหมี
ข้างเปิดหลังได้ ครับเบนซินครับ
เบนซินมีผ้าบงผ้าใบพร้อมครับหลังคามีลูกกรง
เปิดได้ 3 ด้าน
คุณหมีเปิดภายในให้พี่ๆดูหน่อยเป็นไง
เอาละภายในอย่างสวยครับ
นี่นะครับ
ฟอกสะอาดเรียบร้อย
นี่ครับรถ โอ้เดิมนะครับ สีเสือหัวเหอเดิมนะครับเนี่ย
ฟอก สะอาดเรียบร้อย
ข้อมูลอะไรผิดพลาดก็ต้องไม่ว่ากันนะพี่ๆเราก็ไม่ได้แม่นเท่าไหร่นะ
นานๆทีนานๆโอ้โหเครื่องสวยครับ
รถพวกนี้เราก็ไม่ได้แม่นเท่าไหร่นะเราเดี๋ยวผมจะอธิบายให้คันนี้เนี่ยพวงมาลัย power นะคุณเหม
ครับ
อ๋อพวงมาลัย power นะครับ
ใช่
เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูหน่อยวิ่งเยอะไหม ติดปะเนี่ย โอ้โห
โอ้โห ชึ่งเดียวติด
นี่สตาร์ททีเดียวติดเลยครับเนี่ย นี่ครับวิ่ง100,000เท่าไหร่วะ30,000 กว่าโลครับ136,000 โลครับพวงมาลัย power
เครื่อง 1,500
เครื่อง 1,500 หัวฉีดนะคุณหมีใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับนี่ นี่เหมาะกับการ เขาเรียกไงราคามันถูกกันนะ
ค้าขายก็ได้นะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวผมจะบอกราคาให้นี่โหเดิมด้วยพี่นี่นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายหน่อยนะผมไม่ได้เปลี่ยนแนวนะ อันนี้ <laughs> มันก็เป็น4 ล้อเหมือนกันนะครับพี่ๆผมก็พอซื้ออยู่แหละแต่ว่าอันนี้ เรารับเทิร์นมานะคุณหมีเราก็
รับเทิร์นมาครับผม
ลูกค้าเขาบอกคุณต้นแล้วพี่จะทำยังไงเนี่ยไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมดูให้ นะครับ นี่เดิมนะครับเดิมสภาพนี่ นะครับนี่เอาไปเหมาะถ้าถามผมนะ กระบะ2 เมตรกว่านะคุณหมีก็พอกับปิกอัพมาเนี่ย
2เมตร ใช่ครับ2 เมตรครับ
แล้วราคาบางๆนี้ด้วยเอาไปใช้ เริ่มต้นธุรกิจนะสำหรับคนที่ขนของแบบตันหนึ่งตัน2
ฮะ ใช่ฮะ
ตันอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แต่ผมเคยเห็นนะมีคนใส่ 3-4 ตันนะเคยเห็นนะ3 ตันเนี่ย ทนนะครับรุ่นนี้ไม่ต้องกลัวเลยทนครับทน โอ้โหนี่เครื่องดีมากเลยพี่ๆดูน้ำออกปลายท่อเลยคือเครื่องดีนะครับ
ใช่ครับดูยางอะไรดูยางอะไรดิ
เบนซินเนี่ยนะครับเผาไหม้ดีนะครับเนี่ย
ดูยางอะไรเลยครับ <laughs> ดูยางอะไร
เผาไหม้ดีนะครับคันนี้เผาไหม้ดีนะครับ
สวยๆเลย
เผาไหม้ดีนะครับเนี่ยระบบเผาไหม้สมบูรณ์นะครับเนี่ย นี่นะครับ ปีอะไรนะคุณหมีเอาใหม่ทีนะผมลืมแล้ว
2013ครับผม
ปี56 2013นะก็ลด
ใช่ครับ
5-6 ปี
ใช่ครับ
7 ปี เอามาถึงราคาดีกว่าเดี๋ยวแดดจะร้อนเขาอีก
ราคา จัดโปรพิเศษเลยครับตอนนี้
อ้าวพิเศษทุกคันนะคุณนะ โควิดก็หมดแล้วคุณก็พิเศษไม่เลิกเลย
จัดเลย ราคาอยู่ที่
ว่าเลย
138,000 บาทครับ
ไปแสนเดียวเองเหรอ
138,000 บาท
โอ้โหราคาเนี่ย
ราคาจิ๊บจิ๊บครับ
นี่ถูกกว่าไอ้นี่นะ PCX ผ่อนเสร็จจะแพงกว่านี้เนี่ย
โอ้โหใช่ฮะ
ทำเป็นเล่นไปเนี่ยแสนกว่าบาทเนี่ยโอ้โหราคา
ฝนตกไม่เปียกแอร์เย็น
ใช่ เดี๋ยวแอร์เย็นจริงเปล่าเดี๋ยวลองก่อนลองก่อนลองก่อน
แอร์เย็นครับฝนตกไม่เปียกแอร์เย็น
ครับไม่ซื้อไปใช้ซื้อไปแช่เบียร์ก็ยังดีนะพี่ๆเนี่ยถ้าแอร์เย็นแล้วก็
<laughs>
เดี๋ยวผมลองก่อน เย็นจริงไม่ธรรมดานี่มีวิทยุนะครับเนี่ย
ครับผม เรียบร้อย
ก็พร้อมใช้ดีนะครับ สำหรับใช้ในกรุงเทพนะคุณหมีนะ
ได้หมดผม
เล็กๆก็เข้าทรงเข้าซอยนะ
ได้ครับค้าขาย
ไม่ติดเวลาได้เนี่ยทะเบียนกระบะนะครับเนี่ย เล็กๆอะครับสำหรับ ผมเห็นรุ่นนี้เอาไปทำอันนี้กันเยอะอะไร food truck ใช่ไหม
ใช่ครับพุทธะครับ
food truck ก็ทำกันเยอะนะ เนี่ยครับขายของตลาดนัดผมว่าดีกว่าเอาเงินไปดาวน์รถกระบะอีกนะเนี่ยแสนกว่าบาทเนี่ย
หลังคาก็ลงเรียบร้อย
ซื้อปุ๊บใช้งานเลย
ใช่ครับ
สำหรับพี่ๆที่ว่าอยากทำธุรกิจเริ่มอะนะ
ใช่
เล็กๆขายของตลาดนัดเนี่ยผมว่าแสนกว่าบาทอะ
เหมาะมาก
มันลงทุนนิดเดียว
ใช่ครับ
ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนรถจะอะไรก็ขายก็ขาดทุนนิดเดียวเพราะมันขาดทุนตามเปอร์เซ็นต์มันนะคุณหมีแสนหนึ่งก็ขาดสัก
ใช่ครับ
20% ก็ 20,000 เอง
โอ้โหแสนนิด
พูดถึงอะนะถ้าเกิดว่าเราทำแล้วมันไม่ work ดีกว่าไปซื้อรถใหม่นะ
ๆใช่ครับ
700,000 เปลี่ยนอาชีพทีเละเลย
ขาดเยอะ ขาดเยอะ
ใช่ครับผมว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วรถก็ไม่ได้สภาพขี้เลี้ยวขี้เหร่นะครับราคาแบบนี้สภาพแบบนี้ผมว่า มันก็ ยังไงอ่ะ มันก็เหมาะกับการลงทุนนะคุณหมีนะ จริงๆถ้ารถแบบนี้จริงๆเราก็ถ้ามีวันหลังเราจะหาซื้อมาให้พี่ๆเขาดูนะมันเป็นตัวเลือกดีเหมือนกันนะ
ครับ
เพราะว่าพี่ๆถามมาเยอะถามว่าช่วงบรรทุกเนี่ยน้อยกว่า4 ล้อล่ะ แต่ว่าก็ไม่น้อยกว่ากระบะแล้วกันผมพูดอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ครับเพราะก็
มันน้อยกว่า4 ล้อแต่มันเท่ากระบะแล้วคุณหมีคิดดูนะกระบะคันละแสนกว่าบาทเนี่ยไม่ต้องหานะสภาพเนี่ย
ไม่ต้องหาครับ
ไม่มีดีนะราคานี้
ใช่ครับแล้วแสนกว่าบาทไม่ต้องหาเลย
มันจะซ่อมน้อยกว่าใช้แล้วนะแสนกว่าบาทเนี่ยถ้าเป็นหัวเดียวเลยนะ
ครับ
แต่คันนี้ไม้แท้นะคุณหมีนะ
ไม่แท้ครับ 13กว่า
ไม้แท้ไม้แท้ แสนกว่าโลเองครับพี่ๆราคาผมว่าก็ แม่ พูดถึงถ้าจะเริ่มธุรกิจผมว่าไอ้แบบนี้ดีครับ
ดีครับ
พอธุรกิจเราดีแล้วเนี่ยเราจะอีกกี่คันก็ได้นะมันไม่ได้เรื่องยากแล้วคราวนี้
ใช่ ใช่เอา4 ล้อไปอีกคันก็ได้
แต่ไอ้ช่วงเริ่มเนี่ยมันแหม
<laughs>
มันจะดีไม่ดีมันไม่รู้นะธุรกิจเนี่ยมันทำทุกคนนะเสี่ยงหน่อยก็ต้องทำกันนะสู้กันนะครับ
ประมาณนั้นแหละครับ
ใช่ถ้าแบบกำไร 100% เนี่ยผมว่าคนที่เขาหวังว่า 70% แล้วเขาทำเนี่ยผมว่าเขาทำกันก่อนแล้ว
ใช่ครับ
เนี่ยมันเป็นการลงทุนน้อยครับพี่ นิดเดียวแสนกว่าบาทจัดไฟแนนซ์จริงๆมันจัดได้นะครับ
ครับ จัดได้ครับ
จัดได้ไหมคุณหมีผมว่าจัดได้เนี่ยพวกเนี้ย
จัดได้ครับ
บาง
ฟรี ฟรีประกัน
ที่บางที่จะฟรีดาวเอาด้วยป่ะก็ไม่รู้เนี่ยรถพวกเนี้ยหลักฐานดีๆเนี่ย
ใช่ เอาข้อมูลมา ใช่ครับเอาแค่ดูอยู่ที่เครดิตลูกค้าแต่ละคน
ใช่เพราะว่าอันนี้มันเป็น รู้สึกว่ามันจะเป็นหมวดรถเล็กเลย
ครับ
พวกไฟแนนซ์ ไอ้ชั้นนำทั่วไปของบ้านเราเนี่ยจัดได้เกือบหมดเลยครับพี่ๆ
ใช่ครับ
อันนี้ไฟแนนซ์ชั้นนำทั่วไปจัดได้ครับไม่เหมือนสี่ล้อสี่ล้อเราจะจัดยากหน่อยนะคุณหมีนะ
ใช่ครับ
ไอ้พวกนี้จัดง่าย แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็จะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยพี่ๆเดี๋ยวมาคุยกันเพราะว่าราคาที่เราขายเนี่ย
ครับมาคุยกัน
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมมั่นใจว่าถูกจัดละราคาแบบเนี้ย
ใช่ ราคาตัดสดอะพูดได้ง่าย
<laughs> ราคาแบบนี้ผมว่าถูกละราคาแบบนี้นะครับ ก็ ฝากพี่ไว้แค่นี้นะฝากเพจหน่อยคุณหมี
ครับ ขอบคุณนะครับผม กดไลค์กดแชร์ของเพจเติมออโต้คาร์เรานะครับผม
ฝากบ่อยหน่อยช่วงนี้
แล้วก็ YouTube ครับช่อง YouTube ครับ รถบรรทุก4 ล้อสวยๆครับผม
รถบรรทุก4 ล้อสวยๆฝากพี่ๆกดไอ้อะไรนะ
กด ติดตามกด Subscribe ด้วยครับผม
ตะไคร้อะไรนะนั่นๆให้พี่ๆเขากดไว้ให้หน่อย
นะ ใช่ครับ กดเยอะๆนะครับผม
ให้พี่ๆเขากดไว้หน่อยเพราะว่า
ครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ
ถ้าเราจะได้มีกำลังใจไงบางทีขับมาแดดร้อนพี่กลับก็กลับยากอะเนี่ย
ใช่ <laughs>
วนกัน 2-3 โลเนี่ยพี่ๆผมก็มาทำให้ อันหนึ่งแล้วเพื่อขายรถผมด้วยแต่ว่าบางคลิปที่ผมมาทำให้ความรู้เนี่ยผมก็อยากจะทำให้พี่ๆ
ครับ
เพราะว่าบางเสียงของพี่ๆเขาเนี่ยบางทีเขาตอบมาเนี่ยมีความรู้มากเลยคุณต้นเนี่ยแค่นี้ผมดีใจแล้วผมไม่ต้องการอะไรรถผมพอขายได้อยู่แล้วแต่ผมทำเนี่ยบางทีพี่ๆชมมาเนี่ยผมก็ดีใจแล้วครับคุณหมีด้วย
ใช่ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
เผื่อ ถ้าพี่ๆผ่านมาแถวนี้กันนะพี่ๆอย่างที่ผมว่าแหละลีโอจบเลย
แวะมาหากันได้
แวะมานั่งคุยนะคุณหมีนะไม่ซื้อไม่ว่ากันเรามานั่งคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันไปนะ
ใช่ครับ แล้วเปลี่ยนกันไป
มีความรู้ก็มาแลกเปลี่ยนกันไปครับ
ครับ
อ่ะโอเค
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมครับ
อ่ะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ